เปิดคฤหาสน์บอยถกลเกียรติปั้น บี้สุกฤษฎิ์โกย เก้าร้อย มิลลิลิตร ลงมือปั้น บี้สุกฤษฎิ์จนโกยระยะได้ เก้าร้อย มิลลิลิตร เปิดคฤหาสน์บอยถกลเกียรติทุ่มสร้างช่องวันติดอันดับหนึ่งในห้ารวยที่สุดในไทย ธุรกิจที่บอยและครอบครัววีรวรรณเป็นเจ้าของอย่างน้อย สาม บรวมสินทรัพย์ สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดห้า มิลลิลิตร หนึ่ง บริษัทเมทีหนึ่งจำกัด รับจ้างผลิตและกำกับละครละครเวทีรับจ้างบริการงานแสดงระยะได้ ยี่สิบสามล้านหกแสนแปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า สอง บริษัทแซมเวสจำกัดปัจจุบัน แปดสิบห้า มิลลิลิตร ประกอบธุรกิจลงทุนในบริษัทอื่น สาม บริษัทแอมเวสจำกัด ทุกปัจจุบัน สามสิบห้า มิลลิลิตร นายถกลเกียรติถือหุ้นบริษัทในเครือแกรมมี่สองบริษัทคือ หนึ่ง บริษัทซีเนริโอจำกัดจำนวน เจ็ดล้านสามแสนห้าหมื่นห้าร้อยสี่สิบสาม รายได้ แปดร้อยสามสิบห้าล้านห้าแสนเจ็ดพันสองร้อยสิบแปด บาท สอง บริษัท จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่จำกัด มูลค่า ห้าล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย ระยะได้ สามร้อยสิบเจ็ดล้านหกหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ รวมสินทรัพย์เฉพาะ สาม บริษัทครอบครัววีรวรรณได้แก่บริษัทเมทีหนึ่งจำกัดบริษัทแซมเวสจำกัด และบริษัทแอมเวสจำกัดทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบเอ็ดล้านห้าแสนแปดหมื่นแปดพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ไม่รวมการถือหุ้นส่วนตัวสองบริษัท ในแกรมมี่และธุรกิจของภรรยา รวมมูลค่าถือหุ้นของนายถกลเกียรติกับภรรยาทั้งหมด ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดเก้า มิลลิลิตร ทั้งนี้ธุรกิจที่สร้างรายได้มากสุดคือ ผลิตละครบริษัทซีเนริโอและบริษัทเมทีหนึ่งจำกัด รวมระยะได้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เกือบ เก้าร้อย มิลลิลิตร ก่อตั้งร่วมกับ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ เมื่อ สามสิบ ปีก่อนวันนี้คุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณก้าวขึ้นมานำทัพเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์หรือบริษัทบันเทิงมหาชน คุณบอยถกลเกียรติวีรวรรณ ซี อี โอ กลุ่มเดอะวันเอ็นเตอร์ไพรส์กับเส้นทาง สามสิบ ปีในธุรกิจสื่อ และจุดเปลี่ยนสำคัญนำพา เข้าตลาดหลักทรัพย์ในฐานะหุ้นกลุ่มสื่อที่เสนอขยะหุ้น ไอ พี โอ สูงสุด ในตลาดทุนไทย มูลค่ารวม สี่พันสองร้อยสิบแปด มิลลิลิตร คุณบอยต้องเข้ามารับภารกิจดูแลหนึ่งช่อง ซึ่งก็คือช่องวัน สามสิบเอ็ด การตัดสินใจเข้ามาบริหาร ช่องวันคุณบอยเองก็ต้องการมีส่วนได้ส่วนเสียกับสถานีด้วย เพราะคิดว่าหากทำได้ดี ก็ดีไปด้วยกันแต่หากไม่ดีก็มีส่วนที่ตัวเองต้องรับผิดชอบด้วยไม่ใช่ไปเอาตังคนอื่นมาผ่านจุดที่คุณบอยมองว่า หากต้องการให้ช่องวันแจ้งเกิด ก็ต้องลงคอนเทนต์หนักๆอย่างละครสุดท้ายบทสรุปจึงเป็นการเข้ามาร่วมถือหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รวมกับวิสุกฤตวิเศษแก้วที่ถือหุ้นร่วมในอันดับที่ห้าของช่อง